รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันศุกร์ที่ 30 ศุกร์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม และสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนี่ก็จะเป็นวันสุดท้ายของรูเบน อโมริมและลูกทีม ที่จะปฏิบัติภารกิจ on tour post-season เกมนัดที่ 2 พบกับทีมชาติฮ่องกงตามเวลาบ้านเราก็ตรงกับ1ทุ่มพอดีครับ อย่างที่เราทราบผลกันไปแล้วว่าเกม post-season นัดแรก ลูกทีมของรูเบน อโมริม เดินทางมาแพ้ให้กับทีมอาเซียนออลสตาร์ที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวันพุธที่ผ่านมาไปด้วยสกอร์ 1-0 ซึ่งแม้ผลการแข่งขันจะไม่ใช่สาระสำคัญที่ถือเป็นประเด็นอะไรทว่าการที่พวกเขาเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาตลอดในระยะหลัง ก็ได้ทำให้มี reaction เชิงลบอย่างเช่นเสียงโห่จากแฟนบอลเกิดขึ้นให้เห็นไม่น้อยเช่นกัน เรื่องนี้ตัวของรูเบน อโมริมเองก็ทราบดี และมองมุมบวกในแง่ที่ว่าบางทีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทีมต้องการ ในความหมายก็คือต้องเจอปฏิกิริยาเชิงลบจากแฟนๆบ้าง จะได้เก็บมาคิดไตร่ตรอง และเปลี่ยนเสียงโห่เหล่านั้นมาเป็นแรงขับดัน ให้เกิดการพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาให้ได้ ผมคิดว่าเสียงโห่จากแฟนๆบางทีอาจเป็นสิ่งที่เราต้องการเพราะทุกเกมที่เราแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกมีความไม่พอใจและเสียงโห่เหล่านั้นอยู่ตลอด ผมรู้สึกผิดอยู่เสมอกับผลงานและฟอร์มการเล่นของทีม นับตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่วันแรก แต่เอาไว้เราค่อยมาดูกันอีกทีในฤดูกาลหน้าว่ามันจะเป็นยังไง ขณะเดียวกันหลังจากคณะทีมปีศาจแดงเดินทางถึงฮ่องกง รูเบน อโมริมก็ได้ออกแถลงข่าวกับสื่อ ที่บางช่วงตอนก็ยอมรับตรงไปตรงมาว่า ลูกทีมของเขานั้นมีอาการเหนื่อยล้า และประสบปัญหา jet lag กันพอสมควร จากการเปลี่ยน time zone ระหว่างทวีป แน่นอนที่สุดผมพูดได้ว่าทีมเราเหนื่อยล้ากันหนักมาก เราบินไปมาเลเซีย ลงเล่นในสภาพอากาศที่แตกต่างและยากลำบาก แต่ก็เช่นกันเราพร้อมจะเล่นเกมนี้ ผม happy นะที่เรามาอยู่ที่นี่ เราสนุกกับเมือง จริง ๆ อากาศมีความคล้ายแมนเชสเตอร์นิดๆด้วย เราเลยรู้สึกคล้ายอยู่บ้านพอสมควร ในส่วนอัปเดตผู้เล่นบาดเจ็บ ผมต้องแจ้งก่อนว่า เรามีผู้เล่นแยกไปทำกิจกรรมสโมสรที่อินเดีย 3 คน มันเหมือนพันธกิจของการเป็นตัวแทนสโมสรที่ต้องแบ่งผู้เล่นไปมอบบางสิ่งบางอย่าง ให้กับแฟนบอลที่เรามีทั่วมุมโลก ส่วนผู้เล่นที่เหลืออยู่ในทริปนี้ ผมจะไปดูอีกทีหลังจากการฝึกซ้อม แต่ทุกคนจะได้เล่นแน่ แต่หากมีปัญหาร่างกายมันก็เป็นอีกกรณีไป ถ้าเจ็บพวกเขาก็เล่นไม่ได้ แต่ถ้าพร้อมพวกเขาจะได้เล่นแน่นอน ต่อเนื่องกับประเด็นว่าการที่อเลฮันโด กานาโชยังคงมีชื่อเดินทางมาทัวร์นี้กับสโมสร ทั้งที่กระแสข่าวแตกหักนั้นรุนแรงมากๆ มาตั้งแต่หลังจบนัดชิงยูโรปาลีกเป็นเรื่องน่าแปลกใจหรือไม่สำหรับตัวกุนซือวัย 40 ปี เขากล่าวตอบว่า ไม่เลยมันไม่น่าแปลกใจ เขาเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้เล่นทุกคนอยู่ที่นี่ บางคนได้รับบาดเจ็บและเป็นการดีกว่าที่พวกเขาไม่ต้องเดินทางมาที่นี่เพื่อเล่น 2 เกม รวมๆแล้วมันคือสถานการณ์ปกติมันโอเค นอกจากนั้นแล้วรูเบน อโมริมยังยืนยันด้วยว่า ทั้งอเลฮันโด กานาโชรวมทั้งบรูโน่ เฟร์นันเดสนั้น หากทั้งสองคนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พอ เขาก็จะส่งลงสนามในการเจอกับทีมชาติฮ่องกงเพื่อ service แฟนๆแน่นอน ซึ่งคำตอบตรงนี้มาจากคำถามที่นักข่าวเป็นฝ่ายยิงใส่ก่อนว่าทั้งสองคนจะได้เล่นเกมนี้หรือไม่ ผมเองก็ได้ยินมาบ้างเช่นกันกับเรื่องว่าหากผู้เล่นสตาร์เด่นของทีมไม่ได้ลงเล่นในเกมทัวร์แบบนี้ อาจก่อให้เกิดความไม่พึงใจขึ้นได้ ถ้าผู้เล่นพร้อมผมก็มีหน้าที่ส่งลงเล่น ผมจะพยายามแบ่งผู้เล่นออก ผมไม่อยากให้เด็กๆลงเล่นรวมกันหมด ผมจะพยายามผสมผสานหลายอย่างให้เกิดการแข่งขัน ผมไม่รู้หรอกว่าพวกเขาจะได้เล่นส่วนไหน หรือพวกเขาจะได้เล่นพร้อมกันหรือไม่ อย่างเกมล่าสุดอามัดกับกานาโชก็ได้เล่นด้วยกันในส่วนสุดท้าย ผมแค่พยายามจะรักษาสมดุลของทีม แต่ถ้าพวกเขาฟิต พวกเขาจะได้ลงเล่น เรามีความเคารพอย่างเต็มเปี่ยมสำหรับทุกคนที่นี่และแฟนๆของเราที่มาหา ผมจะคิดเรื่องเหล่านั้นเมื่อผมกลับไปจัดรายชื่อผู้เล่น ต่อที่ประเด็นเรื่องสภาพสนามแข่งขันที่ดูจะไม่สมบูรณ์มากนัก และอาจส่งผลต่อความเสี่ยงเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะว่าจุดนี้ทำให้เขากังวลมากน้อยแค่ไหน และคิดจะหาวิธีป้องกันไว้ในเบื้องต้นไหม ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ ผมยังไม่เห็นสนามนะ เราจะใส่ใจในเรื่องนั้นแน่นอน แต่เราก็พร้อมจะรับมือกับสภาพสนามทุกรูปแบบ ถ้าเราเป็นมืออาชีพและพยายามทำสิ่งต่างๆ อย่างถูกต้อง มีสมาธิกับเกม นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องผู้เล่นของเราจากอาการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้กังวล นอกจากนี้ก็จะมีประเด็นที่รูเบน อโมริมถูกถามเรื่องกระบวนการจัดจำหน่ายตั๋วของฝ่ายจัดที่ประสบปัญหาการจำหน่ายตั๋วไม่หมด จุดนี้คล้ายๆกับว่าแฟนบอลสิ้นศรัทธาในทีมไหม และจะกู้ศรัทธาคืนมาได้อย่างไร เพราะเกมล่าสุดกับอาเซียนออลสตาร์ก็แพ้และถูกโห่มาตัวกุนซือปีศาจแดงบอกว่าผมคิดว่าคุณโฟกัสกับสถานการณ์เดียวจากเกมล่าสุดมากไป มาโฟกัสในทุกเกมดีกว่า ทุกครั้งที่ผู้เล่นยูไนเต็ดได้บอลทั้งสนามก็ชอบใจ สภาพแวดล้อมบรรยากาศมันดีนะ แล้วเดินทักทายแฟนบอลรอบสนาม และพวกเขาก็สนับสนุนด้วยดี ผมคิดว่าแฟนๆของเราสนับสนุนเรามากกว่า แต่เรื่องตั๋วมันยากที่จะให้ความเห็น ผมไม่รู้บริบทไม่ทราบสถานการณ์ และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เอาจริงแม้แต่ลิเวอร์พูลแชมป์ลีกผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะขายตั๋วได้มากกว่าเราหรือไม่ ดังนั้นเราไม่รู้ ผมคิดแค่เพียงแฟนบอลยังมีเวลาซื้อตั๋วเพิ่มนะ แต่ความกังวลหลักของเราคือการทำผลงานให้ดีในสนามเพื่อเชื่อมประสานกับแฟนๆของเรา ต่อด้วยประเด็นเรื่องประสิทธิภาพของการมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนบอลจากบรรดาลูกทีมของเขาในระหว่างการทัวร์นี้ ซึ่งค่อนข้างมีประเด็นเล็กน้อยในบางจุด ตัวรูเบน อโมริมระบุว่า ผมคิดว่างานของผมคือการผลักดันให้ผู้เล่นแสดงผลงานในสนามที่ดีออกมา นั่นคือเรื่องที่ผมทำได้ในฐานะผู้จัดการทีม เราเป็นทีมใหญ่มีทีมงานเยอะมากมายในการจะทำหน้าที่พบปะแฟนๆ เราเคยเจอเหตุการณ์นี้ที่มาเลเซียแล้ว ผมรู้ว่าระยะเวลาของทัวร์นี้มันสั้นมากๆ เราต้องเดินทางบ่อยเมื่อถึงโรงแรม เรามีเวลาชั่วโมงหนึ่ง จากนั้นก็การอบรมซ้อม บางครั้งมันเลยเป็นเรื่องยาก เราจำเป็นต้องทำผลงานให้ดี นั่นคือวิธีเดียวที่ผมสามารถจะช่วยสโมสรในด้านนั้นได้ สุดท้ายกับเรื่องของการดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต้องเดินทางมาทัวร์อะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าก็ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานของเขาเช่นกัน เขาคิดเห็นอย่างไร ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจนะว่ามันเป็นบริบทสถานการณ์ที่ยาก เพราะผลงานเราจากฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมา มันทำให้กลายเป็นสถานการณ์ที่ยากในแง่การต้องเผชิญหน้าเจอกับแฟนบอลทั่วโลก เราอยากจบฤดูกาลด้วยการมอบบางสิ่งบางอย่างตอบแทนแฟนบอล ผมคิดว่ามันชัดเจนด้วยว่ามันยากสำหรับเราที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดซีซั่น แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการที่เราได้เจอแฟนบอล อามัดพยายามอธิบายแล้วเกมล่าสุดเราไม่ได้โฟกัสมากนัก และทุกคนรู้สึกได้ เราแค่ต้องเปลี่ยนบทใหม่และพัฒนาให้ดีขึ้นในซีซั่นหน้า ในการทัวร์ครั้งนี้ผมมีหมายนัดพบกับนายกมาเลเซีย และเป็นไปตามระเบียบการปฏิบัติในฐานะบุคคล คุณต้องพัฒนาตัวเอง ต้องพัฒนาในฐานะผู้นำ ต้องควบคุมโมเมนตัม คุณเองก็คงเห็นได้ไม่ยากว่าผมก็หงุดหงิดกับผลการแข่งขัน ผมพยายามควบคุมสิ่งเหล่านั้น อย่างเดียวที่ผมต้องการก็คือปรับปรุงทีมและเปลี่ยนผลลัพธ์ เมื่อผลลัพธ์ดีมันก็จะทำให้คุณจัดการสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น ในฐานะทีมเราเรียนรู้การแพ้เกมแข่งและควบคุมสิ่งเล็กน้อยต่างๆ โดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันจึงง่าย คุณต้องเป็นมากกว่าแค่โค้ชผู้จัดการและต้องเป็นตัวอย่าง ซึ่งนั่นแหละคือจุดที่ยากเมื่อคุณแพ้เกมแข่งจำนวนมาก นั่นคือเนื้อหาจากในส่วนของรูเบน อโมริมที่แถลงข่าวนะครับ ซึ่งในเวลาเดียวกันผู้เล่นที่ถูกนำมาออกงานพร้อมกันด้วยก็คืออามัดเดียโลที่นั่งตอบคำถามสื่อหลังเดินทางมาฮ่องกงและถือว่าลงล็อกพอดี กับการที่เจ้าตัวเพิ่งมีประเด็นการชูนิ้วกลางใส่แฟนบอลบางกลุ่มบางคนระหว่างอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย และมีการจับภาพได้หลายอิริยาบถก่อนจะถูกนำมาเผยแพร่มากขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาบนโลกออนไลน์และทำให้เขาเองก็ถูกถามเช่นกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมให้เกียรติผู้อื่นเสมอ แต่ไม่ใช่แน่นอนกับคนที่คุกคามแม่ผม โอเคแหละว่าผมไม่ควรตอบสนองแบบนั้น แต่ผมเสียใจแน่นอนที่ทำสิ่งนั้นลงไป เรามีช่วงเวลาที่ดีในระหว่างทัวร์มาเลเซียกับผู้คนที่ดี อามัดยังได้ระบุถึงภาพรวมการมาทัวร์ post-season แบบนี้ด้วยว่า เรามาอยู่ที่นี่เพื่อมอบความสุขและเวลาให้กับแฟนๆ เราต้องการทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะสนุกไปกับทุกสิ่ง ส่วนเราก็พยายามจะเล่นทุกเกมอย่างมีสมาธิมากขึ้น อย่างที่ผู้จัดการทีมบอก สิ่งสำคัญที่สุดคือการคืนความสุขให้กับแฟนบอล เมื่อพวกเขา happy เราก็ happy เช่นกัน ต่อที่ความคืบหน้าในเรื่องของตลาดนักเตะที่ร้อนแรงขึ้นมาในรอบวัน เห็นที่จะหนีไม่พ้นดีลของเลียมดีแลบกองหน้าอิปสวิชที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวอยากได้ตัวทว่าสื่อรายงานไว้ล่าสุดแนวโน้มที่ดีลนี้จะไม่ลงเอยกับปีศาจแดงค่อนข้างมีน้ำหนักมากขึ้น อย่างเช่น ESPN ระบุว่าณตอนนี้เชลซีคือเต็งจ๋าที่จะได้ตัวไปครอง และยังอ้างอิงแหล่งข่าวด้วยว่าสถานะดีลตอนนี้เชลซีใกล้จะปิด job ได้แล้ว เหลือแค่รายละเอียดเล็กน้อยในขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นสำหรับดีลนี้ในแง่ของการวิเคราะห์ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเชลซีถือแต้มต่อเหนือกว่าปีศาจแดงในแง่แรงดึงดูดใจจากสถานะของทีมที่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอีกทั้งในทีมเชลซีปัจจุบันก็มีคนคุ้นเคยของเลียมดีแลบสมัยอยู่ใต้ชายคาแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่บ้างอาทิเช่นกุนซือเอนโซมาเลสกาที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาหมาดๆไปจนถึง key man ของทีมคนปัจจุบันอย่างโคพาเมอร์ก็รู้จักกันอยู่สมัยกับซิตี้ถ้าไม่เชื่อว่านี่คือปัจจัยที่จะดึงดูดผู้เล่นให้อยากไปเชลซีมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคสเลียมดีแลบอย่างที่บอกนะครับว่าใกล้จะไปลงเอยกับเชลซีเพราะไม่ใช่แค่ ESPN เจ้าเดียวที่รายงาน แม้กระทั่งคนข่าวอย่างฟาบิซิโลมาโนก็ยืนยันแล้วว่าเชลซีใกล้มากแล้วในการจะปิดดีลนี้เพราะมีการเจรจาเชิงบวกกันไปในช่วงสัปดาห์และทางตัวนักเตะให้น้ำหนักโปรเจกต์ที่เชลซีสูงมากขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นว่าจะบรรลุข้อตกลงสุดท้ายกันเมื่อไหร่ส่วนปีศาจแดงกับเรื่องราวที่พัวพันกับเชลซีอีกเรื่องก็คืออนาคตของเจดอนซานโชที่ก่อนหน้านี้กระแสแรงมากเรื่องที่ว่าเชลซีอาจตัดสินใจยอมผิดเงื่อนไขบังคับซื้อโดยการจ่ายค่าปรับแล้วส่งเจดอนซานโชกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหลังจบสัญญายืมตัวล่าสุดเรื่องราวพลิกไปในอีกรูปแบบหนึ่งเมื่อเจดอนซานโชเพิ่งมีส่วนช่วยทีมเชลซีในการคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกโดยที่ตัวเขาเองก็ถูกส่งลงมาแล้วทำประตูได้ลูกหนึ่งและเป็นประตูสำคัญอย่างมากต่อการพลิกกระแสเกมกลับมาจนทีมชนะ จุดนี้เองที่สื่อก็เลยหยิบมาวิเคราะห์กันในทีว่าอาจมีส่วนโน้มน้าวให้เชลซีกลับมาให้น้ำหนักกับการซื้อขาดเจดอนซานโช ขณะที่ตัวซานโชเองนั้นหลังการคว้าแชมป์เจ้าตัวยังออกมาตอกตะปูปิดประตูกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดให้ตายสนิทเพิ่มด้วยการประกาศตรงๆเลยว่าจะไม่ขอกลับไปแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอีกครั้ง ซึ่งในมุมของแมนยูไนเต็ดการที่ผู้เล่นออกมาทำอย่างนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการผิดมารยาทเท่านั้น หากแต่ยังทำให้อำนาจต่อรองในการเจรจาดีลของยูไนเต็ดลดลงไปมหาศาล เนื่องจากผู้ซื้อเล็งเห็นแล้วว่านี่คือสินค้าประเภทของเสียที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังไงก็ต้องหาทางระบายออกเพื่อไม่ให้กระทบกับเอกภาพของสโมสร ดังนั้นผู้ที่อาจสนใจซื้อและเข้ามาเจรจาก็จะสามารถกดข้อเสนอให้เข้าทางพวกเขาได้ง่ายกว่า ส่วนปีศาจแดงจะเรียกร้องอะไรมาจากดีลนี้ก็คงวางฟอร์มลำบากเพราะเห็นชัดเลยว่าตัวผู้เล่นไม่ขอกลับมาอีกแล้วแบบนั้น ซึ่งหากสุดท้ายเชลซีเลือกจะจ่ายค่าปรับ แล้วส่งคืนกลับมาทางยูไนเต็ดตามที่จาคอบสไตเบิร์กรายงานอ้างไว้ล่าสุด ก็จะถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆนะครับว่าพวกเขาจะจัดการกับของเสียนี้อย่างไร ให้อย่างน้อยที่สุดก็ยังเรียกเงินค่าตัวกลับมาได้บ้าง ในแบบที่ไม่เข้าเนื้อมากจนเกินไปนั่นเองครับ